Jobgoverment สำหรับงานราชการล้วนๆ งานนี้สำหรับผู้ชาย เป็นงานอะไรประเภทไหนมาติดตามกันค่ะ ช่อง Jobgoverment เป็นช่องเกี่ยวกับหางานราชการ ที่เปิดรับสมัครงานใหม่ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดโอกาสหางานราชการ ถ้ามีอะไรต้องการให้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเขียนลงมาในคอมเมนต์นี้ได้นะคะ หรืออินบ็อกซ์ในแฟนเพจค่ะ ข่าวดีของชายไทยปี 2564 กรมยุทธศึกษาทหารบกเปิดโอกาสให้ทหารกองหนุนหรือร.ด.สอบคัดเลือกรับราชการเป็นนายทหารประทวนทำหน้าที่สัสดีจังหวัดสัสดีอำเภอ หรือขึ้นอยู่กับกองทัพบกกำหนด คุณสมบัติเด่นๆของผู้มีสิทธิสมัครสอบสำเร็จการศึกษาระดับม.6 เป็นชายไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 30 ปี เป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 1 หรือจบร.ด.ปีที่ 3 ส่วนรายละเอียดต่างๆ ได้มอบไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ เปิดรับสมัครสอบคัดเลือกสัสดีตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 ตุลาคม พ.ศ. 2563 รับสมัครเพียง100 อัตราเท่านั้นนะคะ รับสมัครเพียง100 อัตราเท่านั้นนะคะ เปิดสอบสัสดี 2564 ตลอด 24 ชั่วโมง